สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิช ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ย วันนี้ เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ อันดับแรกอาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์ทุกท่านนะครับ ที่ไว้วางใจอาจารย์ให้ช่วยตรวจแปลนบ้านก่อนที่จะก่อสร้างจริงนะครับ ก็ถือว่าเป็น ประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมในคลิป ของอาจารย์นี้นะครับ อ่าเรามาดูกันเลยนะครับ อันนี้คือชื่อ ช่อง Channel ฮวงจุ้ยชนะจน ก็ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์หรือชอบ ความรู้ต่างๆที่อาจารย์ได้เผยแพร่ครับ ก็ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออาจารย์เป็นที่ปรึกษาให้กับ บริษัทห้างร้านต่างๆนะครับ ที่มีความเชี่ยวชาญในด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ดูฮวงจุ้ยออกแบบบ้านตามหลักฮวงจุ้ยหรือออกแบบออฟฟิศตามหลักฮวงจุ้ยออกแบบโลโก้ต่างๆนะครับ หรือวางแผนธุรกิจให้กับท่านนะครับ โดยใช้หลักวิชาฮวงจุ้ยฟ้าดินคน นะครับ ให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายครับ เพื่อกระตุ้นความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เคล็ดวิชาของอาจารย์นะครับ อาจารย์จะแบ่งเป็นสามภาคหลักใหญ่ๆนะครับ ชะตาฟ้า ชะตาดิน ชะตาคน ชะตาฟ้า เมื่อดวงเราดีหรือเรารู้จังหวะโอกาสของดวงชะตาที่ดีนะครับ เราต้องรีบไขว่คว้า หรือวางแผนที่จะต่อยอดไปสู่ความสำเร็จให้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อชะตาฟ้าเราดีแล้วนะครับ หรือดวงชะตาเราดี ชะตาดินก็คือฮวงจุ้ย ที่อยู่อาศัยของเราเป็นตัวที่คอยส่งเสริมดวงชะตาให้เราก้าวกระโดด ไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ อย่างรวดเร็ว สุดท้ายคือชะตาคนนะครับ เมื่อ ดวงชะตาเราดีฮวงจุ้ยดีแต่เราเราต้องมีความขยันมานะอดทนภาคเพียร มุ่งสู่เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ แล้วความสำเร็จจะมาสู่ตัวท่านนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการนะครับของอาจารย์นะครับ รับดูฮวงจุ้ยออนไลน์ ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลก สำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศหรืออยู่ต่างจังหวัดนะครับ ที่ไม่สะดวกให้อาจารย์ไปดูพื้นที่จริงนะครับ ก็สามารถใช้บริการนี้ได้นะครับ ดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ก็จะมีการ ตรวจวิเคราะห์ฮวงจุ้ยนะครับ คือ ดูว่า มุมไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่เป็นมุมกระตุ้นโชคลาภเงินทองความรักสุขภาพนะครับ ที่มาส่งเสริมดวงชะตาของท่านนะครับ หรือท่านใดที่กำลังก่อสร้างบ้านนะครับ ปีนี้ อาจารย์ก็จะตรวจให้ว่า ปีนี้ตกทิศอสูรประจำปีหรือไม่ในการเหมาะสมกับการที่จะก่อสร้างบ้านหรือออฟฟิศหรือไม่นะครับ แล้วก็อาจารย์เพิ่มเติมด้วยการดูดวงชะตาให้นะครับว่า หาตำแหน่ง เฉพาะบุคคลนะครับว่ามุมตำแหน่งไหนของบ้านหรือออฟฟิศที่ส่งเสริมเรื่องโชคลาภอำนาจบารมีนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ แอดไซน์ ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ พิมพ์ แอดไซน์ แอล โอ จี โอ แปดแปดแปด นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตรวจดูฮวงจุ้ยที่ อ้างอิงจากดวงชะตาและก็องศาทิศทางนะครับ อ่าวันนี้เรานะครับเรามา ดูรับตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ ก็มีลูกศิษย์หลายคนส่งมาให้อาจารย์ตรวจแปลนนะครับ ตรวจแปลนบ้านหรือแปลนออฟฟิศนะครับที่กำลังจะก่อสร้างหรือก่อสร้างไปแล้วนะครับ สิ่งที่อาจารย์จะตรวจก็คือชัยภูมิตีรี่ภายใน ว่ามีลานเหม่งตึงที่ดีไหมจุดไท่จี่ที่ดีไหมจุดประทางของบ้านดีไหมนะครับ ประตูเตาไฟเตียงเจ้าที่ของภายในบ้านนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็ วันนี้เรามาดูกันเลยนะครับว่าแปลนบ้านนี้จะเป็นอย่างไร อ่าเรามาดูแปลนนะครับต้องขอขอบคุณลูกศิษย์นะครับที่ส่งแปลนนี้มาให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์นะครับก่อนที่จะก่อสร้างจริงนะครับ วันนี้เรามาดูเลยนะครับว่าแปลนนี้ มีการออกแบบเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้บริเวณนี้หน้าบ้านนะครับทิศตะวัน ออกเฉียงใต้นะครับตำแหน่งนี้หลังบ้านนะครับ เรามาดูกันนะครับ เข้ามาบันได ตรงนี้ก็คือประตูทางเข้านะครับเป็นบานสไลด์ บริเวณประตูทางเข้าบ้านนะครับเป็นลานเหม่งตึงนะครับ ไม่ควรวางสิ่งของกีดขวางนะครับ เพื่อให้กระแสชี่หรือปราณ โชคลาภมงคลไหลเข้าสู่ตัวบ้านของท่านนะครับ พอไหลเข้าไปแล้วนะครับ ก็เจอผนังกำแพงแล้ว ตั้งพระ ถือว่าโอเคนะครับ อ่า ห้องโถงนะครับห้องรับแขกก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรนะครับ ถ้าดูจากแปลนนี้นะครับ มีบริเวณที่จอดรถนะครับด้านข้างบ้านนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูห้องนอนสองกันก่อนนะครับห้องนอนสองเปิดประตูมา เตียง หัวเตียงทึบถือว่าดีนะครับ ตรงนี้อาจารย์ไม่แน่ใจว่าเป็นหน้าต่างหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นหน้าต่างให้เป็นบานสไลด์จะดีกว่านะครับ ก็ห้องนอนสองภาพรวมก็โอเคนะครับ ต่อไปเราเดินมานะครับ เจอห้องน้ำนะครับ เจออ่างล้างมือ โอเคนะครับ ชักโครก โอเคครับ โซนเปียกอาบน้ำโอเคนะครับ ห้องน้ำถือว่าโอเคดีนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็เดินมา เราจะเห็นว่าห้องโถงนะครับ มีอาจารย์ไม่แน่ใจว่านี้คือหน้าต่างหรือประตูครับ ถ้าเป็นหน้าต่างก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่สิ่งที่เห็นก็คืออันนี้น่าจะเป็นประตูนะครับ ห้องทานอาหารนะครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ควรที่จะเป็นประตูนะครับ ควรเป็นผนังทึบหรือทำเป็นหน้าต่างหรือนะครับ แทนนะครับ อ่า จุดที่ต้องแก้ไขอ่ะหนึ่งตรงนี้นะครับ เป็นหน้าต่าง อ่า จุดนี้ควรจะเป็นหน้าต่างนะครับ จุดที่สองที่จะแก้ไขนะครับ ต่อไป เรามาดูห้องนอนหนึ่งกันนะครับ ห้องนอนหนึ่ง เปิดประตูมา เจอประตูห้องน้ำนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นการตัดโชคลาภ ควรที่จะออกแบบนะครับ ให้เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ อย่างเช่นทำเป็นฉากกั้นนะครับ แล้วก็ก่อผนังขึ้นมาแล้วเป็นประตูนะครับ แบบนี้นะครับ ในการใช้บริเวณพื้นที่ภายในห้องน้ำนะครับ ควรที่จะปรับเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้ก็คือตำแหน่งที่สามนะครับ ที่ปรับเปลี่ยน เดินเข้ามานะครับ หัวเตียงทึบ มีหน้าต่างนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ห้องนอนที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเราเดินมานะครับ ดูห้องนอนที่สามนะครับ เฉียงกับประตู หัวเตียงทึบ โอเคนะครับ ห้องนอนสามนะครับ จะอยู่ตรงตำแหน่งประธานบ้านนะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ ได้มีการออกแบบหน้าต่างสองข้างถือว่าโอเคดีเยี่ยมนะครับ ก็ห้องนอนสามและจุดประธานบ้านโอเคดีนะครับ ต่อไปโซนทานข้าวไม่ได้ติดปัญหาอะไร ประตู เดินเปิดเข้ามาห้องครัวนะครับ ตำแหน่งเตาไฟ ซิงค์ล้างจาน ประตูออกหลังบ้าน ถือว่าโอเคนะครับ ก็แปลนนี้ก็ถือว่ามีการออกแบบที่ถือว่าโอเคนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ บริเวณที่จอดรถนะครับ ควรที่จะเป็นหลังคานะครับ เพื่อไม่ให้บ้านเกิดการเว้าแหว่งนะครับ ก็ถือว่าแปลนนี้มี ความสมบูรณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ ในการตรวจฮวงจุ้ยเบื้องต้นนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ท่านใดที่ชอบคอนเทนต์นี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์นะครับ ท่านใดสนใจตรวจแปลนบ้านนะครับ เบื้องต้นไม่ผูกกระดวงชะตานะครับ หรือองศาทิศทางนะครับ ก็แอดไลน์อาจารย์มาได้นะครับ ที่ไลน์พิมพ์ แอส ไอ ตรงนี้นะครับ L O G O แปดแปดแปด นะครับ หรือท่านใดอยากจะตรวจบ้านแบบละเอียดนะครับ ก็มีค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ทักมาที่ไลน์เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ